สวัสดีค่ะ แอดวานเองค่ะ episode นี้นะคะ แอดวานจะมาเล่าตอนที่ 24 ของซีรีส์เรื่อง Ultimate Note ค่ะ จอมโจรขุดสุสานนะคะ ตอนปริศนาขั้วสุดท้าย ถึงตอนที่อูเซียเซียวเกอนะคะ เจ้าอ้วนต่อสู้กับมนุษย์หินหยกกันอยู่ที่ทยอยออกมาเรื่อยๆ เจ้าอ้วนก็สงสัยว่าทำไมมันถึงโจมตีได้อย่างแม่นยำ เสี่ยวเกอก็เข้าไปดูที่ซากมนุษย์หินหยกที่พวกเขาทำลายไปหมดแล้วค่ะ ด้านในก็มีงูค่ะที่บังคับอยู่นั่นเอง เจ้าอ้วนก็เลยบอกว่าที่แท้มันคือเวอร์ชั่นอัปเดตของรูปสลักของซีหวังหมู่นั่นเอง อูเสียก็บอกว่างูพวกนี้ไม่ธรรมดานะ พวกมันรับรู้อุณหภูมิได้ ก่อนหน้านี้ในถ้ำเย็นแล้วก็มืดเกินไป พวกมันเลยจำศีลอยู่ตลอดเวลา เจ้าอ้วนก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะที่ตื่นขึ้นมาก็เพราะพวกเราจุดไฟปลุกมันขึ้นมาอย่างนั้นหรือ เสี่ยวเกอก็บอกว่าช้าเร็วมันก็ต้องตื่น อูเสียจึงพูดว่าเสี่ยวเกอพูดถูก แม้พวกเราจะไม่จุดไฟนะ แต่ว่าอุณหภูมิร่างกายของพวกเราก็สามารถปลุกพวกมันได้อยู่ดีเนี่ยถ้าอยู่ต่อที่นี่อีก2วันจนไม่มีแรงต่อสู้พวกมันก็เราก็สู้มันไม่ได้อยู่ดี แล้วรูปสลักหินหยกอีกชุดหนึ่งก็ทยอยเข้ามาโจมตีอีกค่ะ ระหว่างที่กำลังสู้กันอยู่นั้นเจ้าอ้วนก็บอกว่าทำไมยิ่งสู้กับพวกมันรู้สึกว่ามันจะว่องไวขึ้นนะ อูเสียก็บอกว่ายิ่งเราสู้อุณหภูมิในร่างกายของพวกเราก็จะยิ่งสูงขึ้นก็ยิ่งทำให้มันรับรู้ได้ไวขึ้นเจ้าอ้วนก็บอกว่าอย่างนี้ก็เท่ากับสู้กับมันไปเรื่อยๆจนหมดแรงก็ไม่ไหว และบ่นว่าคนสกุลจางเนี่ยจะอำมหิตเกินไปแล้วที่คิดค้นกลไกแบบนี้ขึ้นมา อูเสียเลยบอกว่าเราต้องคิดตรงกันข้ามกับคนสกุลจาง โดยบอกให้อูเสียแล้วก็เสี่ยวเกอนะคะไปที่ชั้นซ้อนค่ะ ชั้นซ้อนก็เป็นช่องนะคะที่รูปสลักหยกนั้นออกมารูปสลักหยกนั้นเดิมฝังอยู่ที่ผนังถ้ำพอมันเคลื่อนออกมาเนี่ยก็เป็นช่องว่างเข้าไปค่ะ พวกเขาเลยคิดว่าเอ๊ะไอ้ทางนั้นน่าจะออกไปได้ พวกเขาทั้งหมดค่ะก็เดินเข้าไปตามช่องนั้นที่เจอกับรูปสลักหยกพวกนั้นโจมตีอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็ออกแรงสู้กันตลอดทางแล้วก็ยิ่งเดินเข้าไปก็เหมือนเดินอยู่ในเขตเขาวงกตค่ะจนเสี่ยวเกอที่ต่อสู้คุ้มกันคนอื่นนะคะเริ่มจะอ่อนแรงลง อูเสียบอกว่าถ้าที่นี่เป็นเขาวงกตจริงก็ต้องมีทางออก ไม่อย่างนั้นคนสกุลจางที่สร้างที่นี่ไว้เนี่ยจะออกไปได้อย่างไร แล้วก็พยายามที่จะหาทางออกกันนะคะ ทีนี้ค่ะก็เดินกันไปเรื่อยๆตามไอ้ชั้นซ้อนช่องที่เป็นรูปสลักหยกนั้นก็มีอยู่หลายช่องทำให้พวกเขาต้องลองสุ่มเข้าไปแต่ละช่อง ระหว่างที่เข้าไปก็จะเจอรูปสลักนั้นโจมตีอยู่จนทำให้อ่อนแรงและเมื่อเดินเข้าไปเป็นทางตันก็ต้องกลับออกมาเริ่มอีกนะคะเริ่มใหม่ที่จุดเดิมวนแบบนี้ไปเจ้าอ้วนบอกว่าแล้วจะไปทางไหนกันต่อ เสี่ยวเกอบอกว่าให้ตามเขามาอูเสียบอกว่าต้องอาศัยสัญชาตญาณของเสี่ยวเกอแล้วล่ะตอนนี้เจ้าอ้วนนะคะก็เลยพูดว่าที่นี่เป็นถิ่นสกุลจางยังไงก็ต้องเชื่อเจ้าบ้านไว้ก่อนแล้วก็พากันไปตามทางที่เสี่ยวเกอบอกจนเสี่ยวเกอนะคะโดนพวกมนุษย์หินหยกโจมตีหนักจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วค่ะจนเจ้าอ้วนบอกว่าทำไมบรรพบุรุษนายไม่ทิ้งสัญลักษณ์อะไรไว้ให้บ้างเลยอูเสียที่เปิดดูรอยแผลที่เสี่ยวเกอโดนนะคะรูปสลักหยกทำร้ายเนี่ยก็จนทำให้นึกอะไรขึ้นมาได้ค่ะแผนที่อยู่บนตัวเสี่ยวเกอก็รอยสักรูปกิเลนนะคะเป็นสัญลักษณ์แผนที่ทางออกนั่นเองอูเสียจึงรับหน้าที่หาทางออกจากรอยสักของเสี่ยวเกอค่ะส่วนเจ้าอ้วนก็รับหน้าที่คุ้มกันสู้กับงูหินนะคะที่ยังตามมาอีกเป็นพรวนเลยจนอูเสียมองแล้วก็จดจำรอยสักที่เป็นเส้นทางออกของที่นี่ได้แล้วเขาก็แบกเสี่ยวเกอขึ้นหลังค่ะแล้วก็บอกให้เจ้าอ้วน วิ่งตามมาจนพบทางหนึ่งนะคะที่มีแสงลอดออกมาได้ก็น่าจะเป็นทางออกแล้วแต่ทางนั้นมันมีขนาดเล็กค่ะอูเสียนะคะเลยต้องลงมือขุดที่ผนังถ้ำนั้นก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยระหว่างนั้นเนี่ยไอ้รูปสลักหินหยกก็ตามมาอีกค่ะเจ้าอ้วนก็เลยต้องคอยรับมือนะคะส่วนอูเสียก็ขุดทางออกต่อไป แต่เจ้าอ้วนค่ะกลับพลาดนะคะโดนงูหินทำร้ายเจ็บหนักเช่นกันเจ้าอ้วนบอกว่าไม่ต้องห่วงเขาให้อูเสียพาเสี่ยวเกอออกไปให้ได้อย่างปลอดภัยก็ฉากนี้ซึ้งมากนะคะคือเจ้าอ้วนเขาเป็นปกติเป็นจอมโวยวายแต่ถึงเวลาคับขันเนี่ยเขาก็รักอูเสียแล้วก็รักเสี่ยวเกอมากกว่าตัวเองนะคะ กลับมาต่อค่ะอูเสียก็แบกเสี่ยวเกอออกมาได้แล้วก็ย้อนกลับไปช่วยเจ้าอ้วนได้ทันนะคะหลังจากนั้นก็ปิดทางออกไม่ให้งูหินตามออกมา อูเสียค่ะก็ทยอยแบกนะคะทั้งเสี่ยวเกอแล้วก็เจ้าอ้วนที่ได้รับบาดเจ็บทั้งคู่เนี่ยเดินออกมาจนถึงพื้นที่ที่เหมือนกับภูเขาลูกหนึ่งตอนนั้นนะคะอูเสียต้องการหาทางช่วยเพื่อนทั้งสองคนจึงได้ใช้ปืนส่งสัญญาณที่ชิวเต๋อเข่าให้เขาไว้เนี่ยตอนลงดำน้ำมาบอกว่าถ้ามีอะไรฉุกเฉินให้ยิงบอกค่ะ ต่อกันที่พวกของเสี่ยวฮวานะคะบนบกก็ร้อนใจอยากลงไปช่วยอูเสียนายแว่นดำที่ถูกชิวเต๋อเข่าจับมาไว้ก่อนแล้วนะคะชิวเต๋อเข่าก็ไม่ได้จะทำร้ายเขาค่ะแต่บอกว่าไอ้หอโบราณสกุลจางเนี่ยมีเพียงแค่จางฉีหลิงนะคะเสี่ยวเกอเท่านั้นกับอูเสียเท่านั้นที่สามารถลงไปได้คนอื่นลงไปเท่ากับไปหาที่ตายเปล่าๆแล้วลูกน้องชิวเต๋อเข่านะคะก็รายงานอีกทางหนึ่งว่า เสี่ยวฮวากำลังลอบเข้าไปในเต็นท์ที่เก็บอุปกรณ์ดำน้ำแต่ก็ถูกจับได้ซะก่อนเพราะมีกล้องวงจรปิดค่ะถ่ายไว้ได้เลยทำให้โดนจับได้เสียก่อนนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะทุกคนก็มารวมอยู่กันนะคะก็คือนายแว่นดำก็โดนจับมาก่อนหน้านี้ก็ถูกเอามารวมกับเสี่ยวฮวาแล้วค่ะ ชิวเต๋อเข่าก็บอกเสี่ยวฮวาว่านี่คนเก้าสกุลนี้สามัคคีกันดีเขาถึงได้อยากลงไปช่วยอูเสียมากขนาดนี้แต่ชิวเต๋อเข่าก็บอกว่าเขามั่นใจว่าอูเสียยังไม่เป็นอะไรตอนที่อูเสียดำน้ำลงไปน่ะเขาได้ให้ปืนส่งสัญญาณไว้แล้วถ้า หากเกิดอะไรขึ้นมาจริงเนี่ยอูเสียก็ต้องใช้ปืนส่งสัญญาณมาแล้วเสี่ยวฮวาบอกอีกว่าแล้วถ้าอูเสียตายไปแล้วล่ะชิวเต๋อเขาก็บอกว่าถ้าเขาตายไปแล้วสัญญาณดาวเทียมเนี่ยระบุตำแหน่งของเขาไม่มีทางหายไปดังนั้นเขาน่าจะเข้าไปถึงจุดที่สัญญาณเข้าไม่ถึงแล้วแน่ๆ นายแว่นดำก็ถามชิวเต๋อเขาว่าไอ้ที่ที่สัญญาณเข้าไปไม่ถึงอ่ะคือสถานที่ที่คุณตามหาอยู่ใช่หรือไม่ ชิวเต๋อเขาบอกว่าใช่แล้วเพราะงั้นน่ะผมถึงไม่ปล่อยให้พวกคุณลงไปทำเสียเรื่องแน่ๆแล้วลูกน้องชิวเต๋อเข่าค่ะก็กระซิบรายงานบางอย่างกับเขานะคะชิวเต๋อเข่าก็บอกกับนายแว่นดำว่าธุรกิจของคุณไปได้สวยนี่บอสอีกคนของคุณมาที่นี่แล้วก็ตอนแรกนายแว่นดำก็ไม่เข้าใจนะคะเพราะตอนนี้เขามีบอสที่อยู่ที่นี่ตรงหน้าเขาสองคนแล้วค่ะก็คือคนที่หนึ่งคือเสี่ยวฮวาที่จ้างให้พามาที่ทะเลสาบนี้นะคะแล้วคนที่สองก็คือชิวเต๋อเข่าที่แอบซื้อตัวเขาไว้ให้กล่อมเสี่ยวฮวาให้อยู่ที่นี่ไม่ให้ลงไปตามอูเสีย แล้วบอสอีกคนก็คงหมายถึงท่านรองสกุลอูนะคะอูเอ๋อไป ก็ชิวเต๋อเข่าก็บอกว่าบอสอีกคนของคุณน่ะจัดการคนเฝ้าเวรของเขาที่ตีนเขาเรียบร้อยแล้วแล้วก็บอกว่าทำไมไม่ให้นายแว่นดำติดต่อบอสอีกคนให้มาพบเขาเลยล่ะบอกว่าเขาเชิญให้มาดื่มน้ำชา ท่านรองออกโรงเองงานนี้เนี่ยอูเอ๋อไปมาที่ก็มาถึงแคมป์ของชิวเต๋อเข่านะคะชิวเต๋อเข่าก็บอกว่าท่านรองมาคราวนี้นำคนมามากมายเลยนะแต่ท่านรองกลับบอกว่ามาแค่นี้ถือว่าไม่มากแล้วก็คนที่เขาพามาก็ฝีมือธรรมดาธรรมดาอย่างมากก็สู้ได้แค่2-1นะคะก็คือเรียกว่าข่มกันนั่นเองค่ะชิวเต๋อเข่าได้ยินก็เลยบอกว่าเท่าที่เขารู้มาเนี่ยในบรรดาคุณชายทั้ง3ของท่าน5เนี่ย ของตระกูลอู่นะคะคุณชายรองไม่เคยมายุ่งเรื่องความลับของเก้าสกุลเลยอูเอ๋อไปนะคะก็เลยบอกว่าเรื่องเก้าสกุลนั้นเขาเพิกเฉยได้แต่อูเสียยังไงเขาก็ต้องดูแลท่านรองนะคะก็ใช้นิ้วจุ่มลงไปในชาที่ชิวเต๋อเข่านำมารับรองก็บอกว่าเป็นชาจิ่นชานเข็มเงินชิวเต๋อเข่าบอกว่าตอนอยู่ที่ฉางซาน่ะพ่อของท่านรองเท่าแก่ห้าโกเนี่ยได้เชิญเขาไปดื่มชาชนิดนี้ท่านรองก็บอกว่าพ่อของเขาจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือถ้าเจอคนที่เขาเกลียดเนี่ยเขาจะเชิญคนคนนั้นดื่มชาจิ่นชานเข็มเงินนี่แหละ ท่านรองค่ะก็เข้ามาเจรจากับชิวเต๋อเข่านะคะ ด้วยท่าทีที่ไม่อยากเป็นมิตรด้วย แต่ชิวเต๋อเข่าก็พยายามอดทนไว้ค่ะ ชิวเต๋อเข่าก็ชวนให้ท่านรองมาคุยเรื่องความร่วมมือกันดีกว่า ท่านรองก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อหน่อย แล้วบอกว่าในมือชิวเต๋อเข่านะมีอะไรล่ะ ชิวเต๋อเข่าต้องการหาหอโบราณสกุลจาง ส่วนเขาเองต้องการหาตัวหลานชายนะคะ อูเสีย เป้าหมายของเราแตกต่างกัน แล้วเขาก็บอกว่าอุปกรณ์แล้วก็กำลังคนที่นำมาเนี่ยเหนือกว่าของชิวเต๋อเข่ามาก อีกอย่างก็ข้อมูลที่ชิวเต๋อเข่ามีนั้น คงไม่เท่ากับสกุลอูของเขามีหรอกนะคะ <laughs> ข่มกันสุดๆค่ะ เขาก็พูดต่อค่ะว่าดังนั้นชิวเต๋อเข่าเองอ่ะไม่มีต้นทุนที่จะมาคุยเรื่องความร่วมมืออะไรกับเขาได้นะคะ แล้วก็บอกว่าคุณอ่ะไม่มายุ่มย่ามกับผม ผมก็จะไม่ลงมือกับคุณ แต่ถ้ามายุ่งแล้วก็เอาทั้งทีมของชิวเต๋อเข่าเลยค่ะ ก็จะถ่วงน้ำลงก้นทะเลสาบไปเลยนะคะ จะทำให้พวกเขาเป็นอมตะไม่แก่เฒ่าค่ะ โอ้โห อูเอ๋อไปนะคะ สุดค่ะ ชิวเต๋อเข่าค่ะ ได้ยินเขาก็นั่งฟังนะคะ แล้วก็บอกกับท่านรองว่าในเมื่อเขาเป็นลูกชายของท่านห้าที่เคยดีกับพวกเขามา ดังนั้นเขาก็ต้องปฏิบัติกับลูกชายของท่านห้าด้วยความสุภาพเช่นกัน ก็จังหวะพอดีกับที่ลูกน้องของชิวเต๋อเข่านะคะ เข้ามาบอกว่าเนี่ยเห็นปืนยิงพลุสัญญาณในเขาแล้วก็เลยรีบไปดูกันค่ะ ก็เจอพวกอูเสียเสี่ยวเกอกับเจ้าอ้วนนะคะ ก็เลยถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลที่ฉางซา ทีนี้ค่ะอูเสียที่ไม่เป็นอะไรมากนะคะ กลับไปคุยกับชิวเต๋อเข่าอูเสียก็ถามว่าเนี่ยชิวเต๋อเข่ารู้ได้ยังไงเขาอ่ะเป็นคนที่ลงไปที่หอโบราณสกุลจางได้ ชิวเต๋อเข่าก็เลยบอกว่าเขาเองก็ไม่แน่ใจหรอก แต่คิดว่าอูเสียน่าจะทำได้นะ พวกเราต่างรู้ว่าเนี่ยมีแค่คนของสกุลจางเท่านั้นที่ลงไปได้ แต่ที่ที่จางฉีหลิงเคยไปมานั้นคุณก็ไปมาหมดแล้ว คุณไม่คิดว่าเก้าสกุลกำลังตั้งใจฝึกฝนคุณอยู่หรืออูเสียก็บอกว่าการที่เก้าสกุลฝึกฝนเขาก็แปลว่าเขาเข้าไปได้งั้นหรือ ชิวเต๋อเข่าจึงพูดต่อว่าเขาเองก็ไม่รู้เรื่องนั้นต้องให้อูเสียไปถามเก้าสกุล แล้วก็บอกว่าเนี่ยอูเสียก็เข้าไปแล้วก็กลับมาได้อย่างปลอดภัยแล้วนี่นา อูเสียบอกว่าเขาไม่ได้เข้าไปในหอโบราณสกุลจางเลย อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ใช่คนที่เข้าไปได้ด้วย ตอนอยู่ในน้ำเขาเห็นหอโบราณหลังหนึ่งจริงๆ แต่ว่าด้านนอกหอโบราณมีค่ายกลกระดิ่งลมป้องกันอยู่ คนที่คุณส่งไปก่อนหน้านั้นก็คงล้มเหลวอยู่ตรงนั้นละสินะ ถ้าตอนนี้เขาไม่ได้ทำลายภาพลวงตาซะ เขาก็ต้องตายที่นั่นด้วย ชิวเต๋อเข่าย้ำอีกทีหนึ่งว่าถามย้ำนะคะว่าคุณไม่ได้อะไรจริงๆเหรอ อูเสียได้แต่ส่ายหน้าค่ะ จากนั้นฉากก็ตัดมาที่บ้านที่ฉางซานะคะ ท่านรองอูเอ๋อไป อูเสียเสี่ยวฮวาแล้วก็นายแว่นดำค่ะ ก็นั่งวิเคราะห์ถึงเรื่องต่างๆที่อูเสียดำน้ำลงไปเจอมานะคะ เสี่ยวฮวาก็วาดภาพประกอบแล้วบอกว่าถ้าเป็นอย่างที่อูเสียบอกเนี่ย หลังจากที่ดำน้ำลงไปแล้วก็มองเห็นชั้นบนของหอโบราณสกุลจาง แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้เข้าไปจากตรงนั้น จากนั้นก็ถูกกระแสจากการลักน้ำดูดเข้าไปที่ถ้ำใต้น้ำ จากนั้นก็หนีออกมาจากตัวภูเขาแล้วก็บอกว่ามีรูปสลักหยกที่โจมตีนาย เหมือนกับที่วังซีหวังหมู่ไหม อูเสียบอกว่าคล้ายมากเลย แต่ก็ไม่ค่อยเหมือนกันนัก ด้านนอกของรูปสลักหยกพวกนั้นเป็นสีเขียวเนื้อสัมผัสคล้ายอำพันมาก แล้วงูในรูปสลักหยกที่ขับเคลื่อนกลไกได้ สัมผัสอุณหภูมิจากร่างกายของมนุษย์ได้ท่านรองที่อยู่ด้วยก็บอกว่ากลไกนั้นชื่อว่าหมี่ลั่วถัว อูเสียที่ก็ถามอาลองว่าเคยได้ยินเหรอ หมี่ลั่วถัวเนี่ย อาลองบอกว่าเคยได้ยินปู่ของอูเสียเล่าให้ฟัง งูที่อยู่ในสนนั้นน่ะคืองูขนดำ งูพวกนี้ถ้าเจออุณหภูมิที่ต่ำจะอยู่ในสภาพจำศีลตลอดเวลา แต่ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นก็จะตื่นขึ้นมาตอนนั้นน่ะที่ปู่ของอูเสียเล่า อาลองคิดว่าแค่หลอกเขาแต่ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงๆ อูเสียจึงพูดว่านี่ถ้าเขานะไปจุดไฟเนี่ยงูพวกนั้นก็คงไม่ตื่นขึ้นมา แต่นายแว่นดำก็บอกว่าร้ายก็ต้องมีดี ถ้าไม่อย่างนั้นพวกอูเสียคงไม่เจอทางออกแน่ๆ อาลองก็จึงบอกว่าคนสกุลจางต้องเป็นคนออกแบบกลไกนี้แน่นอนเพื่อป้องกันผู้บุกรุก เมื่อลงใต้นะคะ เจอหมู่บ้านเผ่าเย้าใต้น้ำก็จะกระตุ้นให้ค่ายกลกระดิ่งทำงานติดอยู่ในโลกมายา ถูกกระแสกาลักน้ำดูดลงไปก็จะถูกหมี่ลั่วถัวเนี่ยโจมตีอีกครั้ง ปัญหาในตอนนี้คือเส้นทางที่พวกแกเลือกจะต้องผิดแน่นอนเลย ไม่อย่างนั้นเสี่ยวเกอที่เป็นคนสกุลจางที่อยู่ในนั้นตั้งหลายวันต้องเจอทางเข้าแน่ๆ เสี่ยวฮวาถ้าทั้งในแล้วก็นอกหอโบราณสกุลจางเนี่ยเป็นหมี่ลั่วถัวหมด งั้นก็ไม่มีใครเข้าไปได้เลยสิ นายแว่นดำก็บอกว่าก็ไม่แน่เสมอไป ทางด้านนายแว่นดำเสี่ยวฮวาและอูเสียค่ะที่แยกกันมาจากท่านรองแล้วนะคะ นายแว่นดำก็ได้เอาชิ้นส่วนที่เป็นซากของหมี่ลั่วถัวที่เขาเจอบนตัวของอูเสียเนี่ย ตอนที่หนีออกมาจากบนภูเขามันก็จะเป็นเศษอัมพันธ์สีเขียวแล้วก็เอาไปแช่ในโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ มันก็เป็นด่างเข้มข้น อัมพันธ์พวกนี้จะละลายเมื่อเจอด่างเข้มข้นนั่นเอง นายแว่นดำก็พูดต่อว่าเนี่ยท่านรองน่าจะพูดถูกที่ว่ามันเป็นแค่กลไกป้องกัน มันไม่ใช่ทางเข้าหอโบราณสกุลจางหรอก ทั้ง3คนค่ะ ก็เลยกลับเข้าไปหาท่านรองนะคะ อีกครั้งหนึ่ง อูเสียก็บอกว่าอารู้มาตั้งนานแล้วใช่ไหม ทางเข้าหอโบราณสกุลจางไม่ได้อยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก ท่านรองก็บอกว่าเขาจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ เขาก็เพิ่งรู้ตอนที่พวกเขาวิเคราะห์กันก่อนหน้านี้นั่นแหละ แล้วเสี่ยวฮวาก็หยิบสมุดบันทึกที่ท่านรองเพิ่งวางลงบนโต๊ะนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ถามว่าสมุดบันทึกนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เขาเนี่ยยังคิดว่าสมุดบันทึกของมีค่าของท่านสามหายไปไหนหมด ก็คือตอนที่เสี่ยวฮวามาค้นบ้านของท่านสามก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือไม่พบอะค่ะ ความจริงแล้วท่านรองอะไปค้นมาก่อนแล้วก็ได้มาเก็บไว้ก่อนแล้ว แล้วก็เอาข้อมูลที่แท้จริงไปซ่อนไว้ที่อื่นนั่นเอง แล้วท่านรองก็เปิดลังไม้ใบหนึ่งออกค่ะ ที่ซ่อนสมุดบันทึกไว้นะคะ ให้ทั้ง3คนได้ดูกัน เสี่ยวฮวาบอกว่าข้อมูลไม่ได้ถูกเก็บไว้ในชั้นหนังสือแต่ยังอยู่ที่บ้าน อูเสียก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าหอโบราณไม่ได้อยู่ใต้น้ำแต่ยังอยู่ในเขา ตอนที่ฉันอยู่ใต้ทะเลสาบฉันได้เห็นหลังคาของหอโบราณสกุลจาง นั่นก็แปลว่าไออาคารหลักของหอโบราณสกุลจางน่าจะยังอยู่ใต้น้ำ แล้วก้นทะเลสาบก็เชื่อมต่อกับภูเขา ในภูเขาก็จะมีทางมากมายที่คล้ายกับเขาวงกตซึ่งเป็นเส้นทางที่มนุษย์สร้างขึ้น ถ้าทั้งหมดนี้คือกลไกที่สกุลจางสร้างไว้ งั้นต้องมีสิ่งที่เขาปกป้องไว้ ความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือตัวหอโบราณสกุลจางเอง อาลองก็พูดว่านี่เด็กๆอย่างพวกแกเนี่ยสิ่งที่ควรค้นพบ สุดท้ายก็ถูกพวกแกค้นพบอยู่ดี เสี่ยวฮวาจึงพูดว่าทำไมท่านรองถึงไม่อยากให้เขาตามสืบเรื่องนี้ล่ะ ท่านรองก็บอกว่าจะสืบไปทำไมกันตั้งแต่ปู่ของฉันจนถึงพ่อของฉันเนี่ยล้วนแต่ค้นหาความลับนี้อยู่ตลอด ปู่ของฉันเสียชีวิตที่เนินเปี่ยวจือหลิง ถึงพ่อฉันจะไม่ได้ตายแบบมีอันเป็นไป แต่สุดท้ายแล้วเขาก็กำชับพวกเราตอนที่ฝังศพเขาจะต้องใช้โลงเหล็กให้ได้ ก็เพราะกลัวว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายในภายหลังอีก แต่ตอนนี้น้องสามของฉันหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วก็บอกอูเสียว่ารู้ไหมว่าทำไมปู่ของเขาตั้งชื่อแกว่าอูเสีย เป็นเวลาหลายปีแล้วที่สกุลอูของเราไม่เคยมีเด็กที่สะอาดบริสุทธิ์แบบนี้ถือกำเนิดขึ้นมาอีก แต่ตอนนี้แกกลับเป็นคนที่เข้าไปพัวพันมากที่สุดเลย ตอนที่ฉันไปหาแกที่แคมป์ชิวเต๋อเข่าเนี่ยฉันได้ละเมิดหลักการทำงานของตัวเองไปแล้ว ฉันไม่สนใจเรื่องก้าวสกุลได้แต่แกฉันไม่สนใจไม่ได้หรอกนะ นายแว่นดำถามท่านรองว่าเอาทำไมต้องจ้างเขาให้มาดูแลเสี่ยวฮวาด้วยล่ะ เสี่ยวฮวาก็บอกว่าคงเป็นความต้องการของเขา เขาก็คือเซี่ยเหลียนหวนนะคะ ท่านรองก็บอกว่าใช่แล้ว เขาเป็นคนที่ห่วงใยแกที่สุด อูเสียถามอาลองว่าแล้วรูปภาพในบ้านใต้ถุนสูงนั้นคืออะไร ท่านรองก็ทำหน้าเหมือนไม่เข้าใจ อูเสียเลยบอกว่ารูปภาพที่อยู่ในบ้านใต้ถุนสูงทีแรกที่เขาคิดว่าเจ้าไหลตกเป็นคนทำลาย แต่ถ้าเขาจะทำลายจริงก็น่าจะทำไปนานแล้วนะ และการเดินทางของพวกอูเสียทั้งหมดเนี่ยต้องอยู่ในสายตาของอาลองอยู่แล้ว เป็นไปได้ว่าจะเป็นฝีมืออา นี่ก็ท่านรองค่ะก็บอกว่าแม้เจ้าสามอยากให้พวกแกตรวจสอบต่อไปอ่ะ แต่ฉันกลับไม่คิดเช่นนั้น ฉันกลัวว่าพวกแกจะซ้ำรอยคนรุ่นเก่า อูเสียจึงพูดขึ้นว่างั้นเขาจะไม่บังคับอาลองแล้ว จะรอจนกว่าอาจะยอมบอก หรือถึงตอนที่พวกเขาจำเป็นต้องรู้ อาลองจึงพูดว่าดูท่าแล้วทั้งสามจะทำอะไร เขาคงขวางไม่ได้แล้ว แต่เขามีเงื่อนไขข้อหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเมื่อใดก็ตาม หากพวกแกตกอยู่ในอันตรายแล้วก็จะต้องบอกฉัน เสี่ยวฮวาถามท่านรองว่าในหอโบราณสกุลจางมีอะไรกันแน่ คนของเก้าสกุล ชิวเต๋อเข่ารวมถึงทีมสำรวจของพวกเขาต่างก็อยากเข้าไปที่นั่น ท่านรองบอกว่าพวกแกสืบพบเบาะแสบางอย่างแล้วไม่ใช่หรือ อูเสียบอกว่ารู้แค่ว่าเป็นเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอมตะ อาลองเล่าให้ฟังว่าใช่แล้วจักรพรรดิแต่ละยุคของสมัยจีนโบราณล้วนแต่แสวงหาเคล็ดลับของการเป็นอมตะอยู่ พวกเขาเชื่อว่าเคล็ดลับการเป็นอมตะซ่อนอยู่ในสุสานของพวกซินแสยุคโบราณ ดังนั้นเขาจึงส่งคนจำนวนมากลงพื้นที่ไปสำรวจ ในระหว่างการสำรวจเนี่ยพวกเขาจะต้องพบเบาะแสบางอย่างแน่นอน เบาะแสเหล่านั้นจะก่อตัวเป็นความคิด และแนวความคิดนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว ในขณะเดียวกัน อุปสรรคของแผนสำรวจเดิมก็ได้เกิดขึ้นแล้วด้วย มันก็ได้ปรากฏตัวขึ้น คือมันตอนนี้ยังไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไร ทุกคนต่างก็ไม่อยากให้คนนอกมาร่วงรู้ความลับนี้เข้า โดยเฉพาะมัน <laughs> จบตอนที่ 24 แล้วนะคะ ก็ ตัวแปรสำคัญนะคะ ตัวสำคัญ ตัว keyword สำคัญตอนนี้สำหรับตอนที่ 24 ที่มีให้ไว้คือคำว่ามันค่ะ แล้วก็ประโยคเด็ดของ อาลองนะคะ ที่พูดขึ้นว่าอุปสรรคของแผนสำรวจเดิมเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นแล้วค่ะ ด้วยมันนะคะ ก็ปรากฏตัวขึ้นมา ทุกคนต่างก็ไม่อยากให้คนนอกมาร่วงรู้ความลับนี้เข้า โดยเฉพาะมัน
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ